สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพาะเมล็ดสลัดนะคะ ซึ่งจะเพาะอยู่สามชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ Red Oak นะคะ Green Oak นะคะ แล้วก็คอสลัดนะคะ เห็นไหมคะ มีสามอย่าง ฟองน้ำเนื้อละเอียดนะคะ ทั้งอันนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบหก ช่องนะคะ วันนี้ออนจะเพาะเมล็ด อ่า สามอย่างนี้นะคะ มี green มี red มี cos นะคะ อันนี้ฟองน้ำออกนะคะ เราก็ใช้แค่ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดน้ำเนาะ กดให้ชุ่มเลยนะคะ แต่กะเอานะคะ เทแบบ เมล็ดที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ก็แช่ในช่องธรรมดา ช่องแช่ผักนะคะ อ่า ออนเทแค่นี้ก่อน แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ค่ะทุกคน อันนี้ออนก็เพาะเสร็จแล้วนะคะ เห็น เสร็จแล้วเราก็จะไปไว้ที่มืดกันค่ะ คลุมด้วยผ้าแล้วก็เอาไว้ ที่ร่มๆนะคะ ที่มืดเลยล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปค่ะ